ได้ยินเสียงผีหัวเราะไหม
นั่นไงฮักกี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราวิ่งหนีไปไหนอะลูกตอนนี้นะน้องภพอยู่ที่ไหนลูก อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะคะ
ต้องจะพาไปดูน้ำ
นี่น้ำตกน้ำเป็นไง
น้ำใสไหม
น้ำใสเหรอ
ไง ใช่
อ่า
แต่มันจะมี
เล่นน้ำได้นะตรงเนี้ย
ถ้ามันไม่มีปลากัดด้วย
มีปลากัดเหรอ
นี่ไง น้ำใสไหมอ่ะ
น้ำใส
น้ำใสก็ลงไปเล่นนี่
พวกน้องภพจะไปไหนคะ
ได้สะพาน
สะพาน
น้อยไปดูกัน
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ รอป๊าป๊าก่อนไหม
เนี่ย
ป๊าป๊ามาแล้ว <laughs> น้องภพอยากไปไหนเมื่อกี้
เมื่อกี้พูดจะไปสะพาน
ใช่ไปเลย เมื่อกี้แม่ยังไม่อยู่
ไปกันเอา
เพราะว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่แม่ก็กลัวลูก
ไหม
มันเป็นรูเลยนะ มันเป็นช่องใหญ่ๆตกสะพานได้เลยนะ
เออ เขาเรียกว่าสะพานแขวนนะ
เออสะพานแขวน
สะพานสลิง
คือว่าคนเดินเนาะ
ขอดูสลิง
ไป นี่แน่
น้องพบจะไปดูลิงเหรอ
ไม่ใช่
อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะคะ
เย้
เป็นลานกลางเต็นท์ด้วยนะตรงเนี้ย นี่สะพาน
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรลูก
เออเย้นั่นได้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 
โอ้โห
ยักหัวยักหัว
หน่อยเดียวเอง
เฮ้ยเฮ้ยงูโอ้โหชัดเจนเลย
ไหนอะงู
เนี่ย อยู่ข้างบนไง แล้วแม่ขึ้นขึ้นไปหน่อยอาจจะเห็นเลย
ไหนอะ
เดี๋ยวขึ้นมาด้วย
ไหนงู อุ้ย ใช่งูไหมอะ ใบไม้เปล่า มันมันไม่ใช่กิ่งไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่สินะ ไหน
เออจริงว่างูจริง
ตัวหน่อยงูเขียวจริง
เออค่อยค่อยค่อยๆเลื้อยออกไปแล้วเขียวหางไหมไหมไม่ไหมอะ
เห็นไหม ไม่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 
อุ้ยเห็นตัวมันแล้ว
ตัว เห็นตัวละ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่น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  ป๊าป๊าว่า
เออ สะพานนี้
สะพานนี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปสะพานอื่นกันดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว เออ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาข้ามสะพานแล้วนะครับ
ได้ทีนี้จะได้สะพานจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยไปกันไม่ได้เลยทั้งงูทั้งแย้เลยนะลูกเนาะไปดีกว่าไปสะพานนี้ดีกว่าข้างหน้า
แต่ แต่ไม่มีฮะตรงนี้ไม่มีนะ
ไม่น่ามีใช่ไหม
อ่า
ตรงนี้น่าจะไม่มีงูใช่ไหม
ไม่มีนะ เนี่ย
ไงสะพาน
มันเป็นร่องมันเป็นร่อง
อะไรลูก
มันก็ตกตรงเนี้ย
ไม่ตกไม่ตก
เนี่ย
ยังไงก็ไม่ตก
โอ้หนู
น้องพบลองดูดิเห็นไหม
ไม่ตกหรอกเดินได้ลูก สุดชายแดนกำแพงเพชร ไม่ต้องกลัว เพราะว่ามันไม่ตกนะครับอุ้ยอุ้ยแต่เวลาเดินกันหลายคนมันโคงเคงนะ
เออน้องพบ
มันไม่ร่วนหรอกแต่มันจะโคงเคงโอนซ้ายโอนขวาอะ
อืม
เมื่อไหร่ก็ถึงหมาแม่
เมื่อไหร่จะถึงเราต้องก้าวลูก
เมื่อไหร่จะถึง
แล้วเนี่ยนี่กลัวตกมากนะทุกคนนะ
ไม่ตกแล้วครับถึงแล้วครับ
ตบมือให้ตัวเองนะ
เย้
ไปดูที่ผีค่ะทุกคน
อันนี้สิครับทุกคน
ไปดูที่ผีทุกคนผมเจออะไรก็ไม่รู้ทุกคน ลงไปข้างล่าง
อ๋อน้องภพจะไปดูน้ำตกข้างล่าง
คนจะพาไปดูนั้นนะคะทุกคน
พาเพื่อนๆไปดูผีเสื้อยัง
ยังอ่ะนั่นเลยมาดูกัน
ไป เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ผีเสื้ออุ้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ย
เอาไปแล้
ผีเสื้อเยอะเลยอ่ะ
ว
วิน้ำเย็นไหมลูก
น้ำเย็นนะ
น้องภพจะเดินไปบนหินนี้ใช่ไหมลูก
ไปครับทุกคนไปร่วงฮะ เลือกลูกดำๆมานะโอ้โห ดูนี่ เนี่ยหีน้ำก็หินน่ะ
น้ำเย็นมาก
อันนี้ตามมาฝังฮะ
เอาหินมาฝัง
ง่ายหายไปเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย
เสียง
น้องภพได้ยินเสียงไหม
ได้ยินไหมครับ เสียงหัวเราะ
ได้ยิน เสียงเหมือนเหมือนผีเลยอะ
เฮ้ย
มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าลูก
ไป
ฮะ
แต่ว่าเขาหวังว่าหินมาตรงนี้นะ
ผีก้อนหินเหรอ
เหรอ
ไม่น่ามีผีนะแถวเนี้ยเป็นเสียงคนหัวเราะหรือเปล่า
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเราได้ยินแต่เสียงอะลูก
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่า มันมีจริงหรือเปล่าวะ นี่ทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะอีกแล้วไหม
ใช่
ได้ยินเสียงผีหัวเราะไหม เราลองมองดูรอบๆสิลูกเราอาจจะเจอ
ไหน
อะไร ก็ได้ เห็นไหม
เฮ้ย
ฮะ
ไหน
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
มันคือตัว
จริงๆด้วยน้องภพมันคือตัว เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยแมงปอ
แมงปอมัน
เอา
มาจ่อโทรศัพท์แม่เฮ้ยแล้วฮักกี้มันมาห้อยอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไอ้มาเล่นกับเราอ่ะ
อ๋อมันจะมาเล่นเหรอ
โอ
เนี่ย
้
เสียงหัวเราะเมื่อกี้ใช่เสียงฮักกี้ไหมอะ
ใช่เลย
มันมันไม่ใช่ผีใช่ไหมลูก
มันคือผี
ฮักกี้เป็นผีเหรอ ฮักกี้มันน่ากลัวไหม
มา ทำไม
อุ้ยมันมันโหนต้นไม้เหมือนลิงเลย มันจะกระโดดมาใส่เราหรือเปล่าแล้วเนี่ยฟันมันแหลมมันขนาดนั้นนะมันคงกัดคอเราขาดแน่ๆเลยอะ
อันนี้ของหนูก็คือภูเขาไฟแล้ว
เฮ้ยลาวาปะทุ ลาวาปะทุ
เฮ้ยเฮ้ยมีลาวาออกมา
เฮ้ย เอาพบลาวาลาวาปะทุเฮ้ย
พูดออกมาเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวหน้าจิ้มลาวาเราเล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหเย็นชุ่มฉ่ำสนุกสนานมากๆเลย
ไปเลย
ฮะ ได้ยินเสียงอีกแล้วว่ะ
ได้ยินเสียงอ่ะน้องภพ
ได้ยินเสียงเหมือนผีอีกแล้ว
ฮะ
ฮะ ฮักกี้เหรอ
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไงกันดี
ไอตัวฮักกี้อยู่ใต้ต้นไม้มันหัวเราะอีกแล้วอ่ะ เราวิ่งหนีกันก่อนดีกว่า
ไป
ไปลูกไปทางนี้ไปทางนี้ลูก เสียงหัวเราะมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ มันเหมือนผีเลยอ่ะ ฮักกี้กลายเป็นผี ตอนนี้เราอยู่ในกลางป่าด้วยลูกเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรอีกเราต้องระวังตัวกันนะคะ โอเค
เราเคยได้ยินมาว่าตุ๊กตาฮักกี้เนี่ย ถ้าเรากอดเราจะตาย มีผีไข่ร้านเนี่ยเหรอ
มีผีไขลาน
ใช่
เหรอ
ใช่
อยู่ในป่านี้หรือเปล่าล่ะ
ใช่ฮะ
อุ้ยไปดีกว่าป๊าป๊ามาแล้วไปกันเร็ว เดี๋ยวเราหนีขึ้นสะพานกันดีกว่าเนอะ
บรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยแต่เสียดายมีฮักกี้อยู่ตัวหนึ่ง <laughs> หลอนไปหน่อยมีฮักกี้หมามันมาส่งเป็นไกด์
ทำไมเหมือนตามเราไปอ่ะ
เขานำ
มันมาส่งเรา
เราตามลูกเอ้ย
เฮ้
สวัสดีเจ้าหมา
สวัสดีครับ
มีหมาด้วยนะเนี่ยในกล้องเนี่ย
เขามีทุกคน
เอาแล้วมันขวาง
เอ๊ะมัน
ไปสิหมา
ไปจะหมาไปเร็ว
มันมันยืนขวางเนี่ยเราต้องนำมันมันแล้วล่ะเราต้องแซงมันแล้วล่ะ หลบครับตูบ